สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สามครอบครัว แปด ชีวิต สืบเนื่องจากการแพร่ระบาดหนักของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า พบผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครมีผู้ป่วยติดเชื้อเป็นพันๆรายและเสียชีวิตก่อนหน้านี้จึงทำให้ทางรัฐบาลได้ออกมาตรการคุมเข้มประกาศล็อกดาวน์ทั้ง สิบ จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มกรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งงานนี้ทำให้ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อพี่น้องประชาชนหลายครอบครัวเลยทีเดียวเพราะไม่สามารถทำมาหากินได้และขาดรายได้เลี้ยงครอบครัวบางครอบครัวตั้งแต่ประกาศล็อกดาวน์ก็ต้องหนีกลับบ้านต่างจังหวัดล่าสุดมีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อว่าอนุชาสิงหดีได้ออกมาเผยภาพผู้คนขับรถซาเล้งกลับบ้านพร้อมระบุข้อความว่าสามครอบครัวรวมแปดคนพี่น้องชาวอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านเราได้รับผลกระทบจากล็อกดาวน์พื้นที่กรุงเทพทำให้ไม่สามารถประกอบอาชีพขายของได้ตามปกติแฮชแท็กจึงตัดสินใจพากันเดินทางกลับขึ้นมาบ้านด้วยรถซาเล้งโดยการออกจากกรุงเทพตอน เจ็ดโมงเช้าขับรถซาเล้งไล่ก้นกันมาทั้งหมดสามคันมีผู้ใหญ่หกคนเด็กสองคนซึ่งก่อนเดินทางได้โทรประสานกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ให้ทราบแล้วล่าสุดผมได้ทักเฟซไปสอบถามทราบว่ากำลังเข้าพื้นที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามและคาดว่าจะถึงบ้านราวๆเที่ยงคืนครับรวมให้กำลังใจกันเนาะครับพี่น้องชาวกาฬสินธุ์บ้านเราวิกฤตการระบาดของโควิดครั้งนี้รุนแรงอย่างมากครับกระทบทุกมิติซึ่งผมอนุชาสิงหดีคนรุ่นใหม่จังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้ร่วมเบิ่งแงงตามกำลังโอนช่วยค่าน้ำมันรถซาเล้งทั้งสามคันเป็นเงินจำนวนหนึ่งขอให้ถึงบ้านอย่างปลอดภัยและไร้การติดเชื้อครับและขอให้ปฏิบัติตามมาตรการกักตัวอย่างเคร่งครัดครับแฮชแท็กด้วยความห่วงใยพี่น้องครับอนุชาสิงหดีคนรุ่นใหม่จังหวัดกาฬสินธุ์ท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันต่างๆนานายังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะครับพวกเราทุกคนต้องผ่านมันไปให้ได้ไม่ช้าก็เร็วสถานการณ์จะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมเราต้องรอดไปด้วยกันครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ